เมื่อมื้อเช้าก็มีเด็กน้อยมาเล่นอยู่นะพี่น้องเนาะเป็นตุ๊กตาโอ้น่ารักจริงๆเลยโอ้โหมีแต่ตัวงามๆ พุ่นน่ะ โอ้มีแต่ตัวงามๆเลยพุ่นน่ะ สวยงามมาก โอ้เด็กน้อยมาเล่นก่อนไปโรงเรียน <laughs> เด็กๆเขาเข้ามา ป้าได้อีหลีตัวนี้แหม่ จักบาทลาลาได้จักบาทนี่ จักบาทจังได้นี่ <laughs> คุ้มจริงๆ <laughs> เนี่ยตัวอะไรอะลูกตัวอะไรอะ
8 โมงแล้วนะไปโรงเรียนนะ
ตัวอะไรเนี่ย
โวยปลอม
<laughs> โอ้ยโอ้ยยายจะลง YouTube นะเนี่ย <laughs> ป้าพี่ตาตัวใหญ่ๆงามๆเลยคุณอะไร โอ้ยไปเอิญลูกชายมาย้อนให้หลานกันนะ ดูดิมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยปื๊ดไปตอนซ่อนเถอะละเบิ้ง
เอาอีหยกขึ้นไหนคุ้ยปอบ
ลูกละ20 บาทก็มี อะไรเยอะแยะเลย40 20มีหมดเลยโอ้อันนี้ปลาสวยงาม ปลาสวยงาม ขายปลาสวยงาม
นี่อยู่
มันหนาว เอาไปย่ำเลยกับบรอดชีวิตแล้วสิเป็นบาปเจ้าของ ไปหลายเทื่อแล้วมันบ่ค่อยอยู่ทน มันหนาว ถ้ามีออกซิเจนน่ะคืออยู่ เออได้หน่อยมาเล่นยังมันเสาหลายอยู่เด้นี่ <laughs> ปลาแล้วก็ได้ตุ๊กตานั่นไง <laughs> ความสุขของเด็กๆเนาะ <laughs> อันนี้เป็นบ้านผีสิงเด้อนี่พี่น้องนี่ละ นี่อันนี้เป็นปลาเป้า เมื่อวานนี่พาน้องหอมมาเล่นนี่เด้งดึงเบิ่งแน่พุ่นนะ น้องหอมมาเล่นสไลเดอร์ นั่นสไลเดอร์เอาลงแล้วแต่สิเอาขึ้นตอนเย็นเนาะสไลเดอร์น้องหอมมาเล่นแล้วเมื่อวานเนี้ย เล่นเป็นชั่วโมงอะ <laughs> จริงๆเขาให้เล่น15-20 นาทีนี่แหละแต่ว่ามันไม่มีคนตอนนั้นมาคนยังไม่เยอะมันเป็นวันแรกเนาะเมื่อคืนนี้เป็นวันแรกแต่น้องข้าวหอมเข้ามาเร็วตั้งแต่ เลิกเรียนพิเศษก็ มาประมาณ5 โมงเย็น พอ5 โมงเย็นแล้วก็ มาเล่นสไลเดอร์นี่เขาเจ้าบ่ทันตื่น <laughs> อันนี้เป็นชิงช้าเด็กเนาะข้าวหอมเขาเล่นสไลเดอร์อันใหญ่ๆน่ะเป็นปั๊มลมตัวสูงๆอ่ะพี่น้องแต่ว่า เขายุบลงแล้วเพราะว่า มัน เขาจะเอาขึ้นตอนเย็นๆเนาะตอนกลางวันมันแดดเขาก็บ่ค่อยได้เอาขึ้นหรือว่าเขาบ่ทันตื่น อาจจะหาอาหารการกินก่อนถึงสิเอาขึ้นหรืออย่างประมาณนี้แหละเพราะว่า กลางวันมันแดดมันมีผู้เล่น น่าจะเป็นตอนเย็น ก็ หลายอย่างเนาะ มีหมด ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เออมันก็เข้าท่าดีเหมือนกันแหละ <laughs> อ๋อมีเดินพาเหรดด้วย เดี๋ยวเดินไปดูหน่อยใครเดินพาเหรดอ่ะ หรือว่าอะไร ตรงนี้เป็น ที่เราถ่ายเมื่อวานนี้เนาะเป็นบุญคูณลานก็ยังว่าแหละ แต่เราถ่ายไม่ครบเพราะว่า เราไม่เดินไปตรงป่าเป้าไม่ได้เพราะว่า มันมีเสียงเพลงของสไลเดอร์ ตรงนี้ก็เป็น โอ้พรสวรรค์ร่วมใจท้องที่ท้องถิ่นโอ้ดูพี่น้องดูว่าว ใหญ่อะสุดยอดเลย แต่ข้างหลังก็มีว่าวนะ แต่เรายังเดินไปไม่หมดเดินไปไม่สุด ซอยเดี๋ยวเราจะพาไปเดินสุดซอย ตรงนี้เป็นเคารพธงชาติตรงนี้เป็นที่ว่าการ ตรงนี้เราก็ยังไม่ได้เดินนะพี่น้องนะ พรุ่งนี้มาอีกนะพรุ่งนี้จะเป็น มาไลฟ์สด การ ฟ้อน รำสวยงามนะคะ นี่เป็นเสด็จพ่อร.5นะที่เราถ่ายไปแล้วแหละรอบนึง เราลงคลิปไปแล้วแต่ว่าเราจะเดินอีกรอบนึง อันนี้เอามา กองเข่าพี่น้อง นี่บุญคูณล้าน เอาเข่ามาบสมทบทำบุญนะคะ นี่เห็นปะพี่น้อง นี่เป็นชื่อ ผู้นั้นผู้นี้เอามามอบ เขียนชื่อด้วยนะ ตาลมหมู่10เห็นไหมหมู่เรานี่แหละหมู่10เห็นไหมพี่น้อง จะเอาข้าวมาอันนี้หมู่4เห็นไหม ข้าวเหนียว หมู่4เขาจะเขียนชื่อหมู่โอ้นี่ มีหลายชุดหลายกองเลยเมื่อวานเรายังไม่ได้เดินเข้ามา ก็ มีเสียงเพลงเนาะ เราก็เลยถ่ายแบบรีบๆโอ้โหเบิ่งกองเขาพี่น้องเบิ่ง นี่นะโอ้โหสุดยอดเลย เนี่ยกองเขามาล้นเพิ่นคือ บุญคูณล้านพี่น้องบุญคูณล้าน เป็นบุญคูณล้านมาว่านี่เฮายากเฮาบ่ได้ย่างเข้ามามันมีเสียงเพลง นี่ก็จะเป็น ตามบนขวาว ตามรอยพ่อ เห็นไหมคะก็จะเป็น ผ้าเดินรอบเดี๋ยวผ้าเดินรอบ เดินรอบที่ว่าการอำเภอเสลภูมิ ที่ว่าการอำเภอเสลภูมิ อันนี้เป็น ดอกไม้โอ้เพิ่นเอาดอกสะแบงตัวนี้ มาเฮ็ดแบบงามเลย เห็นบ่ โอ้ยไม่ว่าที่เห็นเพิ่นเอาเฟี้ยงมาลงเพิ่นพันได้แล้วนี่เพิ่นแล้วแล้วบางคน นี่เพิ่นเอาเฟี้ยงมาลงเมื่อวานนี่ห้าบ่ทันได้แล้วบ่ทันได้แล้วโอ้คือเฮ็ดงามเลยล่ะ โอ้เฮ็ดดีเนาะ ทาสีบ่พ่อนี่ทาสีพร้อมจ้ะนี่โอ้เฮ็ดงามเฮ็ดงาม จุ่มสีพร้อมโอ้เฮ็ดดีคักเนาะ โอ้นี่ดอกไม้หลากหลายเลยนี่นะ โอ้งามงามงามเฮ็ดงามคักโห นี่ละศิลปะวัฒนธรรมไทยเฮา นี่เป็นดอกบัว ว่านเห็นเอาเฟืองมาลงหนูว่าอยู่ <laughs> เอาเฟืองมาเฮ็ดนี่โอ้เพิ่นมาเฮ็ดหม่องนี้หมู่บ้านเพิ่นบ่ทันแล้วมื้อนี้แล้วแล้ว โอ้4 ทุ่มบ่พ่อ โอ้แล้ว4 ทุ่มว่าซั่นตาแล้วว่า พู้นน่ะดอกบัว โอ้งามคักงามคักนี่เห็นอยู่ตัวไอ้ บ้านทะม่วงมันเฮ็ดจังซี่ตั้งแต่ทางเขาจนสุด วัดทะม่วง เดี๋ยวย่างไปเบิ่งโซนทางหลัง เอาไปเบิ่งโซนทางหลังเดี๋ยวจะโง่ขึ้นมาหาเสด็จพ่อล่องหา แล้วก็ไลฟ์สดต่อเลยจะข้าวหนึ่งเนาะเพราะว่า ถ้ามื้อแลงมีเสียงเพลงจากสไลเดอร์มันไลฟ์สดบ่ได้ เดี๋ยวพาเดินเบิ่งว่าวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็น อะไรเนาะ ต้น อะไรเนาะอ่านว่าอะไร ตำบลนางามอ๋อตำบลนางาม อันนี้เป็นตำบลนางามแต่มันบ่มีจุดเนาะถ้ามีจุดตรงกลางปุ๊บก็สิเป็น รู้เลยว่าอ่านว่าตำบลแต่เราอ่านเราแยกออกแล้วว่า เจ้าเขียนว่าตำบลนางามอันเมื่อกี้นี่คือตำบลขวาว เดี๋ยววนมาหาว่าวใหญ่ เดี๋ยวค่อยวนมาหาว่าวใหญ่ เดี๋ยวเดินไปเบิ่งว่าวหน่อยข้างๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเดินมา สุดที่ เอาว่าวใหญ่นี้ให้ดูก่อน โอ้ ความยาวจากเมตรเนาะนี่เนาะ หลายเมตรอยู่เด้อนี่ นี่ละ3 เมตรนี่ อันต่ำนี่ ขามันนี่ ฐานเรานี่3 เมตรบ่อยู่ดอก โอ้ใหญ่สวยงาม เห็นบ่พี่น้อง ว้าว ว้าวพรสวรรค์ร่วมใจ ท้องที่ท้องถิ่นโอ้ยลมลม ลมพัดแบบคักเดี๋ยว เมื่อวานนี้ เดินไปฝั่งนู้น ก็เสียงเพลงก็เฮ็ดให้เฮาบรรยายภาพบ่ได้เนาะ นี่เป็นห้องสมุดเมื่อก่อนเราเรียนกศนเราก็มายืมห้องสมุดนี่แหละไปเรียน ก็จะมีให้ เป็นสมาชิกเนาะ เราก็เคยมานะเราเรียนกศนเมื่อก่อนเนี่ย เฮาก็มาเอาสมุดอยู่หม้องนี้ละไปเรียนหนังสือด้วยเรียนด้วยตัวเองเขาเรียกว่า เรียนด้วยตัวเอง เราก็จบ ด้วยวิธีเรียนด้วยตัวเองกศนของเราเราไม่ได้ไปให้คุณครูสอนแต่ว่าถึงเวลาสิสอบเพิ่นก็ติวให้ เราก็เอาหนังสือแล้วก็ไปนั่งอ่าน เราก็ได้วุฒิกศนมา ไปสมัครงาน เราเดินมาดูตรงนี้ เมื่อวานเดินมาเข้าห้องน้ำตรงนี้แหละเนาะ นี่เป็นด้านหลัง นี่ด้านหลังให้พี่น้อง เวลาเราแห่เทียนเราก็จะมาตรงนี้แหละ ที่ว่าการอำเภอ น้องข้าวหอมแล้วจะเป็นกระต่าย เป็นงู นั่งประจำ เป็นนางกระต่าย นางงู นางหยัง ตามที่แต่ละปี เป็นนางประจำปีเนาะ เป็นทุกปี แต่ว่าปีที่จะถึงนี้อาจจะไม่เป็นหรอก เพราะว่ารู้สึกเหนื่อย <laughs> กลัวน้องมันจะหน้าพังอ่ะพี่น้อง มันแต่งตัวทุกปีอ่ะ ทั้งเดินพาเหรด เอาไว้ให้โตกว่านี้ก่อนเนาะ นี่ อันนี้เป็น ข้างหลัง ท่าม่วง นี่แหละ ท่าม่วงนี่แหละที่เราไปถ่ายไอ้ช้าง ช้างสี่ห้าเชือกอะ เชือกใหญ่สี่ เชือกน้อยเชือกหนึ่ง โอ้ สวยงามมาก ท่าม่วงอะ วัดท่าม่วง ปีนั้นเราก็ไปเอาเงินเข้าวัด 5-6 พันอยู่นะ อาจไม่ถึง 6,000 หรอก ห้ากว่าๆ เพราะว่ามีลูกกับ FC มาร่วมกับเพื่อนเรานะคะ ก็ตารางวาละ 100 นี่แหละ ตรงนี้แหละ คือตำบลนี้แหละที่เราไปถ่าย มีช้างมีอะไรเนี่ยเนาะ ก็สวยงามพี่น้อง สวยงาม อ๋อ โรงเรียนเขาเดินพาเหรดตรง เอาแค่นี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ 11 นาทีแล้ว ขอบคุณที่รับชมเด้อ สวัสดีค่ะ บุญคูณลานเด้อพี่น้อง บุญคูณลาน อ่ะ เอาไปจบที่กองข้าวหรือตรงนี้ดี กองข้าวมันก็มีไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะ เอาตรงนี้ดีกว่า บ๊ายบาย โอ้ แต่ว่าว่าวตัวนี้ เอา เขาเจ้าแกะว่าวออก เมื่อวานเขาเจ้านั่งอยู่นี่มีว่าว เขาเจ้าพันเอาว่าวมาอีก เจ้าแกะว่าวออกแล้ว เมื่อวานที่เราไลฟ์สดเนาะ อ่ะ งั้นก็เอานี่แหละ บ๊ายบาย